สวัสดีค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ ออกมาหางัว บรรยากาศยามมื้อเช้า ฝนค่ะพี่น้อง แม่มรถนายฮ้อยมาหยังพุ่น ทวนทวนมาทางพุ่นแล่นแล่นลงไปแล้วพุ่น รถนายฮ้อยมาแต่ไส เบิ่งงัวผู้ใดผู้นี้กำลังลงไปค่ะพี่น้องพู้นรถแล่นอยู่พุ่น พุ่น บรรยากาศมื้อนี้เนาะค่ะ ยามมื้อเช้า ครึ้ม ขี้ฟ้าไหลยุ่ยๆอยู่จักสิตกบ่ตก เมื่อวานนี้ก็พอลิ่นๆพอได้เปียกพอมีแห้งหญ้าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ นี่เลยออกมาหางัว ได้หญ้ามาแล้วค่ะ พอสลีกับพ่อบ้านเนาะค่ะเพิ่นไปตัดมา บ่ขึ้นห้างเต็มแล้วค่ะเบิ่งเบิ่งทางกินก็กินทางดูดก็ดูดบัดนี้เฮา หญ้าหลายดูดทิ้ง หญ้าลูซี่ค่ะมื้อนี้ลูซี่คือเก่า ฝนรินใส่ให้เมื่อวานนี่ก็ เฟียงเบิดมื้อ เพราะว่าตัด ตัดหญ้าบ่ได้เนาะค่ะฝน ฝนมันรินพอรำคาญนี่แหละก็เลยบ่พากันตัดก็เอาเฟียงให้ งัวน้อย กิน คงจะแซ่บ กินหญ้าก็แซ่บกินเฟียงก็แซ่บบ่อ้วนมันอยู่ได้ติเนาะค่ะเบิ่ง งัวผู้ใหญ่ เบิ่งดูดหาบ่นี่ดูดหายังบ่นี่ทางนี้ งัว แม่ท้อง แม่ ก้นเอาขี้งัวออกค่ะพี่น้อง ระวังแตะงัวสิมื่นนั่นล่ะบัดนี้ พ่อบ้านเพิ่นเอาอั่นขี้งัวออกแม่ม บ่ทันได้เบิดคอกอยู่เด้นี่ค่ะบักหลายหนึ่งบัดท่านี้ ขี้งัว กองไว้ข้างคอกก็สิได้เอารถมาใส่เนาะค่ะ นี่เห็นนั่น พื้นปูนแล้วเพิ่นขี้เนาะค่ะบัดนี้ทั้งขี้ทั้งเหี่ยว ระวังอย่างเดียวมื่นย้านมันมื่น ก็เหลือขี้ไว้ให้แหน่นิดหน่อยค่ะพี่น้อง ที่โตนงัวบ่มีหม้องสินอนเนาะค่ะขี้ฝั่งนี้หลายแฮงเบิ่งพุ่น คนออกไปเรื่อยๆเอาออกมาเรื่อยๆเนาะค่ะ คอยเก็บ คอกนั้นก็มีอยู่สามตัวเอาไว้แค่สาม มีพี่น้องเนาะค่ะเพิ่นสอบถามเข้ามาว่าซื้องัวโครงใหญ่แบบนี้ราคาแพงบ่เนาะค่ะ ช่วงนี้มันมันมันก็เป็นนำช่วงนำนั่นล่ะค่ะช่วงที่ซื้อมาตอนนั้นมันก็จะอยากจะแพงอยู่เนาะค่ะแต่ช่วงนี้ก็ราคามันก็พอจับต้องได้อยู่ค่ะพี่น้องบ่ต้องไปเว้าถึงมันดอกเนาะราคาตั้งแต่ที่ซื้อมา เฮาเอาปัจจุบันดีกว่าเลี้ยงไว้เอาลูกมันค่ะ เหลืออีกคอกนี้เนาะค่ะคอกกลางแม่นี่ก็ท้องคือกันก็ต้องเอาขี้งัวออกให้เพิ่น ให้เพิ่นได้มีพื้นที่ได้นอนได้ย่างค่ะ ถ้าแม่นว่าเราบ่เอาขี้งัวออก มันจืดมันแฉะมันเปียกมันเมียกอยู่ตลอดเนาะค่ะเล็บเพิ่นก็สิ เน่าเนาะค่ะเล็บงัวก็จะอ่อนมันก็จะเฮ็ดให้แบบว่า เป็นแผลได้เนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งคอกไก่จักหน่อยก่อนเนาะค่ะพี่น้องหลังจากเฮ็ดไว้ก็ เป็นจั่งใดแหน่บุนี่เนาะบ่ได้ออกมาหลายมื้อแล้ว ลมเย็นว่อยๆค่ะพี่น้องเอ้ยลมเย็นบรรยากาศดีดีมาเอา อากาศ โอโซนเนาะค่ะเบิ่งพุ่นเขาเจ้าก็จุดไฟอยู่ทางพุ่น ข้าวถอกแล้วค่ะถอกแต่ก็ยังบ่ทันได้เบิด นี่ค่ะ เริ่มเป็นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เริ่มจะเห็นแล้วเนาะค่ะว่า เออเริ่มสิเป็นคอกไก่แล้วแต่ก็ยังเหลือไม้กาดเนาะค่ะมื้อนี้ เบิ่งสถานการณ์ก่อนถ้าว่าฉะนั้นแล้วจะไปตัดไม้ไผ่ค่ะพี่น้องมากาดทางเทิงก็พอสิได้มุงก็สิได้ไปหาซื้อ ตาข่ายเนาะค่ะมาล้อม ตาข่ายมาปู พื้นเตรียม ไว้ถ้าให้ไก่ ทางนี้ก็ข้าวก็เริ่มจะ เห็นแล้วล่ะค่ะว่าปีนี้จั่งใดก็ได้เกี่ยว สำหรับคน นาคุ้มเนาะค่ะ แต่สำหรับคนนาโคกอะ วัดกันเนาะค่ะห้าสิบห้าสิบ จักสิได้เกี่ยวหรือบ่เพราะว่าหญ้าก็หลาย ข้าวก็เริ่มจะถอก ถอกเบิดแล้วล่ะค่ะเบิ่ง ก็รอแต่มันแก่ อากาศแบบนี้เนาะค่ะเราก็บ่เอางัวออกค่ะพี่น้องบ่เอาออกเอาไว้คาคอกกันเลย ให้มันอยู่ในนั้นล่ะเพราะว่าเอาออกมาแล้วถ้าเกิดฝนมันรินมันตกมันก็จะไล่เข้ายาก น้ำเต็มจนจะล้นแล้วเนาะค่ะเบิ่ง เต็มขอบเสมอแล้ว ที่ จกขึ้นมาไว้ น้ำก็เริ่มจะใสเนาะค่ะ จากที่แบบว่าเป็นน้ำแบบขุ่นๆ เพราะว่าหม้องนี้มันเป็นดินสมองน้ำมันก็จะอยากจะแบบขุ่นแน่เนาะค่ะพอตั้งแต่เราเอาน้ำโซลาร์เซลล์ลง มันก็เริ่มจะเขียวแล้วเนาะค่ะเริ่มเริ่มจะแบบว่าใสขึ้น นี่คือน้ำ เอ่อ น้ำไหนาน้ำธรรมชาติเนาะค่ะ ที่เราเอาเข้ามาในสระหน่วยนี้ มันก็จะดำๆแน่ อู้เขาเขาเจ้างามอีหลีค่ะพี่น้องเบิ่ง หน้าข้างกัน เขาเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดสบแรงเนาะค่ะ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็เริ่มจะออกดอกแล้วจ้านี่ค่ะ ปลูกไว้เนาะค่ะ เพื่อได้อยู่ร่ม อยู่เงาเนาะค่ะ อยู่ร่มเพิ่นแล้วก็จะ เพื่อได้มีเฮ็ดอิหยังเปลี่ยนแปลงขึ้นเนาะค่ะ มันก็จะเป็นตาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนี่ยมาไกลๆก็จะเห็นดอกเหลืองเออเฮ้อ ดอกทองอุไรเนาะค่ะปลูกได้ ปีเดียว ใหญ่แล้วค่ะนี่ ปลูกไว้ช่วงที่เขาเจ้ามาจกสระนี่ล่ะ ปลูกใส่ไว้ ฮ่มไม้ฮ่มไหล จั่งได้เนาะค่ะพื้นที่ของเราก็ยังแต่ต้องอาศัยต้นไม้อยู่คือเก่าค่ะพี่น้อง เวลา งัวออกมาย่างมาหยังออกมากินหญ้าก็พอสิได้อยู่ในร่มไม้เนาะค่ะกินไปแล้วก็นอน เดี๋ยวสิพาเข้าสวนเกษตรพอสาลีเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันว่าตอนนี้เป็นจั่งใดแหน่แล้ว ตอนนี้มีออเดอร์ให้เก็บบักฝรั่งค่ะพี่น้องบัก เอ่อ บักซีดาเนาะค่ะบักฝรั่งกิมจูเพิ่นนั่นล่ะ ออเดอร์มาห้าร้อยจะให้ส่งศรีสะเกษค่ะพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งกันเนาะค่ะว่าจะมีหน่วยบ่เพิ่นสั่งมากะบ่ทันได้รับปากเพิ่นดอกค่ะ แต่ก็บอกแต่ว่าเดี๋ยวให้ไปเบิ่งอยู่สวนก่อนเนาะค่ะ เพราะว่ามันเก็บไป สามสี่ รอบแล้วค่ะ ย้านมันเบิดหนีจากซะก่อนเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นได้กินแล้ว เพิ่นได้มาลองรสชาติแล้วเพิ่นว่าบักซีดาหรือว่าบักฝรั่งของพอซาลี่นี่ มันกรอบค่ะพี่น้องกรอบแล้วก็หวานเนาะค่ะ เพิ่นติดใจเพิ่นก็เลยสั่งมาอีก เดี๋ยวเขาไปเบิ่งในสวนก่อนนะคะว่ามีหน่วยบ่ สวน สลัดแก้วกะเบิดแล้วค่ะพี่น้องเขาเจ้าพากันมาซื้อไปกินกับเมี่ยงปลากินกับหมูกระทะช่วงมื้อนึงเนาะค่ะเบิดแล้ว นี่ฝรั่ง ไปเบิ่งกันมันจะมีบ่ มีพ่อ ได้บ่เนาะค่ะสำหรับ ฝรั่ง การที่เราสิเก็บบักฝรั่งกิมจูเนาะค่ะเราก็ต้องรอให้เพิ่นแก่ก่อนค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าเขียวแล้วใหญ่ซื่อๆแล้วเขียวนี่เราก็บ่อยากเก็บเนาะค่ะเพราะว่า มันจะยังบ่ทันได้กรอบบ่ทันได้หวาน อู้ หน่วยใหญ่ค่ะนี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆผิวแบบเรียบๆแบบนี้เนาะค่ะสามารถเก็บขายได้แล้วนี่จังซี่ มันก็จะหวานเนาะค่ะลูกแบบนี้ เราก็จะเบิ่งผิวก่อน ห่อก็บ่ได้ห่อพิเศษอิหยังมากมายหรอกค่ะห่อกันแบบบ้านๆเอา ถุงยางนี่แหละค่ะ ตัดดากถุงเพื่อที่ว่าเวลาฝนตกใส่น้ำมันก็จะไหลออกเนาะค่ะ ห่อกันแบบธรรมชาติ บ้านๆเฮา ถ้าเราไปซื้อกระดาษห่อมันก็จะแพงเนาะค่ะเพราะว่าแม่เก๋เคยเข้าไปถามแล้ว ต้นทุนมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเนาะค่ะ เราก็เฮ็ดแบบบ้านๆกินกันแบบบ้านๆนี่ล่ะค่ะแซ่บคือกัน นี่ ฝรั่ง อุ้ยหน่วยใหญ่ค่ะพี่น้องเบิ่ง ได้ขี้งัวเนาะค่ะมาใส่โคนต้นเพิ่น มันก็จะ ออกดอกออกผลเนาะค่ะให้เฮาได้ดีหน่วยใหญ่ๆเนาะค่ะส่วนต้นนี้เป็นแบบฝรั่งอ่าน กิมจูนครปฐมค่ะพี่น้องหน่วยเพิ่นก็สิใหญ่แน่เนาะค่ะใหญ่ ถ้าแม่นว่า เบิ่งมันหยุดลงค่ะพี่น้องหน่วยบักใหญ่นึง หน้าเขาพอซาลี่ ถอกคือกันค่ะในสวนนี่ก็ ถอกแล้วมันก็เลี้ยงแหนแดงไว้เนาะค่ะรองรับเพื่อที่ว่าเราจะเอาไก่ มาลง ก็ต้องใส่แหนแดงเนาะตอนนี้กำลังกำลังเพค่ะพี่น้อง แหนแดง กินขี้งัว นี่ แหนแดงก็กำลังงามกำลังกำลังแบบสมบูรณ์ตอนนี้ก็ให้ไก่บ้านก็กินได้เด้นี่ค่ะไก่บ้านก็กินได้ไก่ไข่ก็กินได้เนาะค่ะ เอิ้นปลา เอิ้นปลามาให้พี่น้องบอกอุ้ย โตใหญ่เหรอ มาล่ะ ส่วนมือเฮาดดดดพี่น้อง ปลาดุก ตอนเช้าเพิ่นให้เงียบไปแล้วเนาะค่ะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เล่นน้ำมือเฮาเซ้ยล่ะค่ะปลาดุก ใหญ่ล่ะค่ะซื้อมา <coughs> นี่คือภาพบรรยากาศในสวนเกษตรเนาะค่ะช่วงนี้ก็สิเขียวเนาะค่ะเขียวหูเขียวตา แนมไปหม่องใดก็เป็นตะเบิงเนาะค่ะเพราะว่า ฝนตกลงมาใส่ให้บ่ได้รดน้ำแต่ถ้าเป็นหน้าแล้งนี่ก็สิ เหลือแต่ต้นกล้วย <laughs> ส่วนนั่น ของอยากของกินเนาะค่ะเราก็ต้องรดน้ำ ตอนนี้ก็ มีอยู่ดอกค่ะได้ได้ได้อยู่เพิ่นสั่งห้าร้อยเงินเนาะค่ะ ได้อยู่ ฝรั่ง นี่เบิ่งผิวมันค่ะพี่น้อง ขนาดใส่ถุงพลาสติกห่อได้นี่ เกลี้ยงดีดีได้นี่เกลี้ยงดี ลูกก็ถือว่าสวยนี่ใส่ได้แล้วนี่ เก็บได้เนาะค่ะ พื้นที่แต่ละหม่องก็ใส่ให้มันเป็นประโยชน์ ด้านข้างนี่ก็เป็นหญ้า นี่เขาเอิ้นหยังเกาะหญ้า หญ้าหวานเนาะค่ะหญ้าหวานอิสราเอล อันนี้ที่จงไว้บ่เป็นว่าอย่างนี้ค่ะจงไว้ให้ไก่เนาะค่ะ <coughs> โอ้ยไอนี่เด้อพี่น้องเด้อ อากาศเปลี่ยนเนาะค่ะช่วงนี้ก็ บ่ค่อยสบายปานใดเนาะค่ะ อากาศก็เริ่มเปลี่ยนลมเย็นมาอากาศมันเปลี่ยนก็เลยเป็นไข้เป็นหนาวกัน นกติดด่างพี่น้องเบิ่งนั่น เอาออกจั่งใดบัดนี้ เบิ่งด้วยน่ะ เอาออกได้บ่เอา เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ นี่นี่สิออกได้เอา โอ้ย เดี๋ยวเลยบัดนี้ นี่สิออกได้อ๊บอ๊บอ๊บได้แล้วขาหนึ่ง นกก็ได้ มันไปเกาะอีกอยู่ นี่สิออกได้อะ เกาะคักปะเนี่ย อุ้ย ว่าสิซอยมันสิเฮ็ดให้มันตายบัดนี้เอา อุ้ยซอยบ่ได้ดอกพี่น้องเอาไว้นี่ล่ะเดี๋ยวให้พ่อซาลีมาเอาออก เขาให้หน้าเพิ่นเนาะค่ะเบิ่งกระถอกแล้วเขาสองสั้น เขาเขี้ยวงูเขาอีเตียเพิ่นนั่นล่ะ ทางพี่กะ สิได้กินของเพิ่นอยู่ได้นี่เบิ่งค่ะ สิได้กินของเพิ่นอยู่นี่เบิ่งเขาถอกแล้วเนี่ยไผว่าสิบ่ได้เกี่ยว สิได้เกี่ยวด้วยนี่เกี่ยวมือเอาเนาะค่ะ เห็นว่าจั่งซี้ได้เป็นถุงปุ๋ยอยู่ได้นี่เนาะค่ะเนาะ เบิ่ง เพิ่นก็ต่อขึ้นไปเพิ่นปลูกบักถั่วบักถั่วก็กำลังเกิด ปลูกข้าวโพดก็กำลังใหญ่กำลังงามเนาะค่ะ ปลูกมัน มันเทศก็ปลูก หม้องนี้ทั้งเทิงนี่ก็ คุยกันเนาะค่ะตอนนี้กำลัง ตอนนั้นบัก บักฝรั่งกิมจูเนาะค่ะถ้าได้แล้วก็จะเอาขึ้นมาปลูกทั้งเทิงนี่ก็จะเฮ็ดเป็นสวนนั่น สวนน้อยนาเนาะค่ะปลูกบักเขียบพืชเศรษฐกิจ เป็นหยังคือวางซั่นติเวลาช่วงบักน้อยนาหรือว่าบักเขียบบ้านเฮานี่บ่มีผู้ใดปลูกเนาะค่ะขายดีดีวังหนึ่งขายเก็บขายค่ะพี่น้องเอาออกไปก็เก็บขายบ่คู่กันจักเที่ย เบิ่งนี่ข้าวเพิ่น ข้าวเพิ่นงามๆค่ะข้าวเหนียว นี่ นี่แหละในพื้นที่สวนนี่อย่างน้อยๆก็ยังมี มีแบบว่า ไร่นาเนาะค่ะดำนาไว้ถ้ากินข้าวได้หลังจากนั้นแล้วข้าวเบิดแล้วเราก็จะปลูกข้าวโพดอยู่ในนั้น บักพริกนี่ค่ะก็พอเก็บได้ พอได้ขาย สวนเกษตรช่วงนี้ก็จะเขียวงาม งามค่ะช่วงนี้งามงามงามเลยแหละ พอน้ำ บักหุ่งเนาะค่ะเพิ่นเพิ่นปลูกบักหุ่งบักหุ่งเตี้ย เบิ่ง ต้นน้อยๆเป็นหน่วยแล้วนะคะเบิ่ง ค่าคืบหนึ่งก็เป็นหน่วย บักหุ่งพันธุ์เตี้ยเนาะค่ะเห็นเพิ่นบอกว่าเพิ่นเปียวบักหุ่งพันธุ์เตี้ยมาแบบปลูก เตี้ยๆนึงเก็บง่ายๆกินง่ายๆเบิ่งบัด หน่วยใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ หน่วยบักใหญ่เลยบักเบิดมีเลยนี่ เบิ่งดอกกระเจียวก็เอามาปลูกไว้ ถามว่ามีคนกินบ่ก็บ่ค่ะก็ปลูกไว้ซื่อๆ เพราะซะว่ามันมี เสียงเพิ่นปล่อยน้ำลงทางนี้ จอกๆแหน่แดงก็กำลังแพร่ค่ะ มืดมาอีกแล้วพี่น้องมืดมาอีกแล้วยามมื้อเช้านี่มืดคักกว่านี้เนาะค่ะตอนนี้ก็ บรรยากาศมาอีกแล้ว มืดส่ำนี้ละเบิ่งแล้วน่าจะ บ่ตก อืมไก่ไก่คือออกมาพี่เนาะบัดนี้ ออกมาสวนระวังตุยเด้อจ้า บ่ปล่อยไว้เด้นี่หันออกมาเห็นว่ามาทางสวนมาเคลียร์ของนี่ ตุยอย่างเดียว บ่ยั่งเด้ ลืมเขามาเคลียร์ในสวนนี่บ่ได้เด้นี่เสียหาย บ่ฮู้หม้องอยู่เอ้า อันนี้ไก่คือเป็นสิมันก็ออกตัวนี่ มันขาดเนาะ ก็บินออกซะแล้ว พุ่น ไก่ออกมองนั้นขาด มองกันประตูมันขาด ไก่มันเลยออกพุ่น ให้มันกินนั่นหนอนในขี้งัว ให้มันเคลียร์ติ จืนเอาออกตะเฮิงนี่ขี้งัวนี่มื้อเช้าบ่ เมื่อวาน หืม เอาออกมาแล้วนี่ละหน่อย ค่อยเฮ็ดเอา เบิ่งว่ากินหญ้า อากาศดีปานนี้กินอิ่มมีแต่นอนทะแล้วคือคนน่ะเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง งัว ค่อยๆเอาออกล่ะ เราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่เร่งบ่รีบ ใครอยู่ปีนี้ฝนมันบ่ค่อยหึมปานใด วิไข่ไข่ ไข่ไก่นี่พุ่นน่ะ เห็นบ่น่ะ นั่นน่ะไข่ พูนไข่นั่นน่ะเห็นเห็นบ่นั่นน่ะ ไข่ไก่ด้วยน่ะ ไข่ทิ้งโอ้ยไก่กับพ่อไก่ไข่ทิ้งไข่ไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ไข่ในของงัวงัวก็เหยียบเบิดทะเล ช่วงนี้นายฮ้อยเนาะค่ะเท่าที่เห็นเพิ่นก็ หางัวค่ะพี่น้องงัวมันก็บ่มีขายให้แล้วล่ะค่ะงัวมันไปเบิดแล้ว แต่ละคอกเนาะค่ะ หาซื้อยากยากแหน่ราคาเพิ่นก็จะสูงช่วงนี้ เป็นเรื่องธรรมดาอันแนวใดที่มันหายากมันก็จะแพงแหน่เป็นเรื่องธรรมดานั่นล่ะค่ะ นั่นไง กินกันมื้อนี้ ออกมาแต่เช้ามาตัดหญ้าให้งัว สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะบ่มีหยังหลายดอกพาพี่น้องออกมาเบิ่งงัวพามาเบิ่งสวน ช่วงบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน มื้อนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวจังพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ละค่ะ